우린 세월은 흘러도 영원히 너와 꿈꾸고 싶어 지금은 소년시대 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการกลับมาของโซนยอนชิแดนะครับหรือว่า Girls' Generation นั่นเองในตอนนี้นะครับสี่ทุ่มของประเทศไทยที่ผ่านมา มีเรื่องราวให้เหล่าโซวอนเนี่ยที่ตื่นเต้นแล้วก็เดือดร้อนกันมากๆเลยนะครับไทม์ไลน์เนี่ยเดือดร้อนกันหมดเลย ทั้ง Facebook ไอ จี Twitter ต่างๆเนี่ยมีแต่คนพูดถึงเรื่องราวของการกลับมาของ Girls' Generation นะครับ เพราะว่าในวันนี้นั้น Girls' Generation ได้มีการปล่อยรูปนะครับแล้วก็โปสเตอร์พร้อมกับโลโก้ใหม่ของวงนะครับสำหรับการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคมนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับปักวันอย่างเป็นทางการแล้วกับการกลับมานะครับ Girls' Generation กลับมาพร้อมกับอัลบั้มที่ เจ็ด นะครับที่มีชื่อว่า FOREVER วัน นั่นเอง อย่างที่เราได้มีการร้องเพลงเปิดคลิปไปด้วยเพลง Forever นะครับให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ชื่ออัลบั้มครั้งนี้ Girls' Generation นั้นนะครับจะกลับมาให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันแล้ว ในวันที่ แปด เดือน แปด นะครับหรือว่า แปด สิงหาคมนี้นะครับเป็นแคมเปญที่ดีมากๆเลยกับวันที่ แปด เดือน แปด การกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะต้องปังแล้วก็จะต้องปังเท่านั้นนะครับสำหรับคอนเซปต์ของการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับยังไม่ได้บอกมาอย่างเป็นทางการ แต่ดูจากตัวโลโก้ที่ปล่อยมาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคอนเซปต์ของการปาร์ตี้หรือว่างานเฉลิมฉลองนะครับที่มีแต่ความทรงจำดีๆอย่างแน่นอน และหลังจากที่มีการปล่อยรูปแล้วก็โปสเตอร์ใหม่นี้มานะครับเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยก็ขยับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย และก็มีหลายเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะครับที่พูดถึงกันในการกลับมาครั้งนี้ของ Girls' Generation ไม่ว่าจะเป็น Hashtag Girls' Generation Hashtag เอส เอ็น เอส ดี และก็ยังมี Hashtag โซนยอชิแดนะครับแล้วก็ยังมีอีก Hashtag หนึ่งที่เป็นชื่ออัลบั้มเลยกับ Hashtag FOREVER วัน นะครับเรียกได้ว่าเหล่าโซวอนนั้นคิดถึงมากๆเลยนะครับเพียงแค่การเปิดตัวโลโก้ใหม่เท่านั้นเนี่ยแฟนๆก็ทวิตกันเนี่ยอย่างไทม์ไลน์แตกแตนเลยทีเดียวเหล่าโซวอนจำนวนมากเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยทุบกระปุกออมสินหลังจากที่เก็บเงินมาเพื่อรอเปย์อัลบั้มของ Girls' Generation เนี่ยมานานนับ ห้า ปีนะครับพร้อมแล้วที่จะเปย์สาวๆกันอย่างเต็มที่มากๆเลยการกลับมาครั้งนี้เนี่ยถือว่าห่างหายจากการคัมแบ็กครั้งล่าสุดไปนานถึง ห้า ปี แต่ว่า Girls' Generation เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมและก็ยังมีแฟนๆเหล่าโซวอนเนี่ยรอคอยกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยในตอนนี้นะครับ Girls' Generation นั้นกับโลโก้ใหม่ที่ปล่อยออกมาให้เห็นเนี่ยแฟนๆก็ลุ้นกันนะครับว่านี่เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับคอนเสิร์ตหรือเปล่า เพราะว่าก็มีรูปบางส่วนเนี่ยถูกปล่อยออกมานะครับกับ prop ที่แฟนๆเนี่ยก็เดากันไว้ว่าอาจจะเป็น prop ในการถ่าย เอ็ม วี หรือเปล่า แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็น prop ที่ดูอลังการแล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆ แฟนๆบางส่วนเนี่ยก็บอกว่านี่อาจจะเป็น prop สำหรับการจัดคอนเสิร์ตหรือเปล่านะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยการกลับมาครั้งนี้เมื่อเชื่อมโยงกับตัวรูปภาพโลโก้ที่ปล่อยออกมานะครับ ตัวหนังสือ Girls' Generation ที่วิ่งวนไปอยู่กับจอ แอล อี ดี และก็ยังมีไฟนะครับที่ดูเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตเลย รวมไปถึงตัวหัวใจที่มีคำว่า GG ตรงกลางเนี่ยก็เหมือนกับอุปกรณ์ที่อยู่ในคอนเสิร์ตเช่นเดียวกันเหล่าโซวอนเนี่ยก็เลยเดากันไปนะครับว่านี่จะเป็นการเปิดตัวคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ สิบห้า ปีการเดบิวต์หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยจะได้รีบแบ่งเงินเนี่ยสองจำนวนนะครับจำนวนหนึ่งเอาไว้เปย์การคัมแบ็กครั้งนี้แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยจะได้เอาไว้เตรียมตัวสำหรับการซื้อบัตรคอนเสิร์ต Girls' Generation ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีและแน่นอนนะครับว่าการกลับมาครั้งนี้ของโซยอนชิแดเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติอันเนี่ยจะต้องเป็นอะไรที่ปังมากๆเหล่าโซวอนไม่ว่าจะอายุอานามเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยมหาลัยหรือว่าคนที่ทำงานไปแล้วเนี่ยทุกเพศทุกวัยเลยในตอนนี้ที่เป็นโซวอนนะครับพร้อมใจกันกลับเข้าด้อมแล้วก็รอคอยการกลับมาของแม่ๆกันอย่างเต็มที่มากๆในตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่การประกาศออกมานะครับสำหรับการปล่อยตารางต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคอนเซปต์หรือว่าการเปิดตัวอัลบั้มหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันนะครับว่าทุกๆสี่ทุ่มนั้นเราจะเหงากันอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ได้เห็นโลโก้ใหม่ของ Girls' Generation แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับคิดว่าการกลับมาครั้งนี้แม่ๆจะกลับมาทำในคอนเซปต์ไหนอีกเนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลยที่สำคัญทุกคนคิดถึง Girls' Generation กันมากขนาดไหนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับเราเนี่ยในฐานะโซวอนคนหนึ่งที่ติดตาม Girls' Generation มานานนับสิบปีเราเนี่ยคิดถึงมากๆเลยเพียงแค่เห็นรูปนี้เนี่ยก็รู้สึกตื้นตันแล้วนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ความรู้สึกเดิมๆในก่อนหน้านั้นตอนที่ติดตาม Girls' Generation ตอนที่อยู่มัธยมเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรคอนเทนต์อะไรเนี่ยปล่อยออกมาอีกนอกจากรายการ SOSHI ทำทำนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงโซวอนคนไหนอยากคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับสาวๆเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Girls' Generation กับการคัมแบ็กนะครับอัลบั้มที่ เจ็ด ที่มีชื่อว่า FOREVER One ในวันที่ แปด เดือนสิงหาคมนี้นะครับหลังจากนี้ไปก็มารอดูคอนเซปต์ต่างๆของ Girls' Generation แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่จะตามมากันดีกว่านะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง